ดอกนี้เท่า ได้สามดอก ไป ได้อยู่ เห็ดดอกสีชมพูอ่ะ อันนี้เห็ดตะไคร้ตัวนี้
เฮ็ดอะไร
เห็ดตะไคร้ แมวเห็ดผึ่งวานแล้วนี่ โอ้ยได้อยู่ อุ๊ยดอกนี้ได้เปล่าคะ ได้ไหมคะ โอ้ยเถาแล้ว เถาแล้วเถาแล้วเถาแล้ว อืม อืมได้อยู่เลยพี่น้อง พี่น้องไอ้มึงเห็ดตะไคร้เห็ดตะไคร้ฟินแลนด์ ดอกแรกก็ตอดอยู่ บ่มีกินเลยพี่น้องบ่หอม นี่ข้าเจ้าก็นิยมกินเนื้อแต่ว่าเฮาบ่กินนะเอาไปของเก่าเพิ่นค่ะ พี่น้องได้ยินเสียงลมบ่ เห็ดผึ้งขลางดอกนี้นะ อืม ขามายาวมาอ่อนเท่าไหร่ แหน่ สะอ่อนแท้ปะนี่ ลมเปลี่ยนทิศแล้วสิเข้าหน้าหนาวแล้วค่ะพี่น้องเอ้ย งามคัก โอ้ย ยังสวยอยู่เลย เห็ดพึ่งเห็ดพึ่ง ไปอยู่ ดอก แก่ยังคะ โอ้ย เน่าแล้วค่ะเน่าแล้ว นี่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  อืม ได้อยู่ โอ้ยเน่าบ่เบิ่งเนาะเห็นบ่ ผลอีกสองดอก อีกสองดอก ได้บ่เนี่ย สองดอกนี่ได้บ่ อืม อืม ได้เยอะ อ้าว ยังเหลือเลย เหลือตา อืม อืม ได้เยอะ พี่น้องมึงดอกนี่ มึงดอกนี่ เออเออเออ นู่น เบลอเลย โอ้โหไปดูก่อน ได้ไหมนะ ดอกเบลอเลย เนี่ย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  เออ อันนี้โอ้เห็ดพิษอันนี้เห็ดพิษ ไม่ได้ดอก ได้อยู่เนี่ย นี่ดอกนี้สวยอยู่นะนี่ คงจะได้อยู่มั้งนี่ สวยด้วยนี่ ขาวแข็งแรงอยู่งามอยู่ค่ะพี่น้อง ได้อยู่ค่ะ ไปไปต่อ สิตาย พี่น้องมึง มึงมึงมึง นี่อยากพาพี่น้องมึงดอกนี่ เอามุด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 อึ๊บ ได้พอดอกนี่ อืม อืม ได้อยู่ ได้อยู่ค่ะ อืม ได้ดอกตูมเพิ่น อืม แก่แล้วแต่ดอกนี้คงได้มั้งเนี่ย อืม ได้อยู่ ได้อยู่ค่ะ เออมันนั่นเริ่มแก่แล้วหาดอกตูมมัน นี่ค่ะพี่น้องได้อยู่ค่ะ เห็ดเฮา นี่ดอกหนึ่ง ได้มา
ไม่ได้เอามามือ
อืม
เดินไวเกิน
เดินไวหรือเปล่า นี่อ่อนอ่อนดีดี พี่น้อง หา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  มันจะมีอยู่ติ นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง นี่ดอกหนึ่ง แก่ไหมคะ หืม เน่า นี่ดอกหนึ่ง แก่ไหมคะเนี่ย เออ แก่ไหมคะเนี่ยโอ้ยเอาได้อยู่ตัวนี้ นี่เอาได้อยู่ค่ะ อืม พากันมาป่าใหม่ป่าที่เคยมาเอาหรอค่ะพี่น้อง เห็ดเผิงคาไล อืม ดอกนี้ก็แก่ ฮะ ไหน ดอกนี้เป็นตะไดป่ะพี่น้อง เป็นตะไดป่ะดอกนี้ ไม่ได้ จะออกป่าแล้วค่ะ อืม โอ้ย อืม อืมงามอยู่เลยนี่ เอากันนะ เอากัน